สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากช่อง PetchDee Computer Solar Cell Farm และสวนริมทุ่งPetchDee และโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้จะมาเสนอเรื่องของโซลาร์เซลล์ ส่วนประกอบที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม เป็นระบบ grid gu นะครับผม grid gu จะใช้ไดโอดนะครับ ไดโอดและก็ capa มาผสม นะครับ ตัวนี้การผสมไฟเนี่ยเขาจะใช้ตัวไดโอดนะครับผม ไดโอดนะครับ แต่ capa ก็เป็นตัวชาร์จชาร์จไฟเฉยๆนะครับ ชาร์จแล้วก็เก็บไฟนะครับ แล้วก็คลายไฟออกนะครับ ไดโอดนะครับมีอยู่หลายอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างมาสอง สอง สองตัวอย่างนะครับที่เอามาได้นะครับ ตอนนี้ก็มีไดโอดนะครับ เห็นไหมฮะไดโอดสี่ขานะครับ อันนี้อีกชนิดหนึ่งนะครับผม อีกชนิดหนึ่งก็เป็นไดโอดห้าขานะครับผม อันนี้ก็สี่ขานะครับผมสี่ขา นะครับผม ก็จะมีกระแสสลับเข้ามานะครับ แล้วก็ output ออกนะครับ จากโซลาร์เซลล์นะครับผม โซลาร์เซลล์นะครับผมเนี่ยจากโซลาร์เซลล์มานะครับ โซลาร์เซลล์บวกลบนะครับผม มันจะมีสัญสัญลักษณ์ว่าลบอยู่นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับมาทางนี้นะครับโซลาร์เซลล์ ไฟบ้านมาสองขานะครับ ไฟบ้านมาสองขา นะครับผม ไฟบ้านมาสองขา output ก็จะมีตัวนี้บวกกับลบ ทุกอย่างที่เข้ามาไม่ว่ากระแสตรง หรือกระแสสลับจากการไฟฟ้าเข้ามา output ออกมาจะเป็นกระแสตรงนะครับ จะเป็น ดี ซี นะครับผม คุณจะเข้ามาทางไหนก็ช่าง เป็นแบบสลับก็ช่าง หรือว่า ดี ซี High Volt หรืออะไรยังไงก็ช่าง ออกมาเขาก็จะออกมาให้เป็น ดี ซี อย่างเดียวนะครับผม นะครับ ดี ซี อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าสลับออกมาเป็นสลับนะครับ สลับอของการไฟฟ้าสองอันนะครับสองขั้ว N กับ L ของโซลาร์เซลล์บวกกับลบ output ออกมานะครับ บวกตัวนี้ ลบตัวนี้ออกมานะครับ output ออกมาเข้า high volt เข้าอินเวอร์เตอร์ high volt เนี่ยครับ จะเป็นกระแสตรงอย่างเดียวนะครับ ดี ซี นะครับผม
ดูดีๆนะครับผมเห็นไหมฮะมันจะมีสัญลักษณ์กระแสสลับนะครับ สลับนะครับผม Input ของการไฟฟ้าจะเข้ามาด้านนี้นะครับสองเส้น N กับ L นะครับ ของโซลาร์เซลล์จะเข้ามาด้านนี้นะครับ ไอ้ด้านที่เป็นสัญลักษณ์ของไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยผมให้เป็นบวก ด้านนี้มันจะเป็นลบนะฮะมันจะมีเครื่องหมายลบตรงนี้เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ลบอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ตรงนี้โซลาร์เซลล์เข้ามานะครับโซลาร์เซลล์เข้ามา การไฟฟ้าเข้ามาเวลา output เนี่ยจะออกไปทางนี้นะครับผม output มาดูตรงนี้นะครับจะชัดเจนนะครับมีตัวหนังสือให้ อธิบายให้ฟังด้วยนะครับผมก็เหมือนรูปเมื่อกี้นะครับเหมือนกันกับรูปเมื่อกี้นะครับ อ่าก็คือสามขาตัวนี้ นะครับก็คือสามขาตัวนี้นะครับผม ตัวนี้สองขาตัวนี้ก็คือสองขาตัวนี้นะครับด้านด้าน in ตัวนี้นะครับโซล่าเซลล์นะครับเขียนไฟจากแผงโซล่าเซลล์นะครับมันจะรับไฟสามร้อยสิบถึงสามร้อยหกสิบ คือมันรับได้มากกว่านั้นอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าแผงโซล่าเซลล์ของเราจะกี่แผงนะครับ ถ้าสมมติแผงของเรามีสิบแผงมันก็จะได้สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยนะครับ ถ้ามีเจ็ดหรือแปดแผงมันก็จะได้ประมาณสามร้อยสิบถึงสามร้อยหกสิบประมาณนี้แหละครับผม มันอยู่ที่ว่าแดดด้วยนะครับผม อ่าทีนี้เห็นไหมฮะโซลาร์เซลล์มันเข้ามาด้านนี้เข้าใจไหมครับทีนี้ไฟบ้าน ไฟบ้านเข้ามาด้านนี้นะครับ output ออกไปอย่างนี้ นะครับ ทุกขั้วที่ input เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะไฟบ้านไฟโซลาร์เซลล์เวลาออกมาจะเป็น ดี ซี จะมีบวกลบนะครับผมต้องต่อให้ถูกนะครับผม ถ้าต่อผิดถามว่ามีปัญหาไหมมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ไม่อยากให้ต่อผิดแต่พวกไอตัวผสมไฟตัวนี้ผมเคยต่อผิดครั้งหนึ่งนะครับผม แต่อินเวอร์เตอร์ไม่พังครับผมมันสลับขั้วให้นะ พูดตรงๆแล้วมันสลับขั้วให้จริงๆอันนี้มันเกิดจากข้อผิดพลาดของผมเองผมก็เลยรู้ว่า อินเวอร์เตอร์ไม่พัง ลองแล้วครับ คือต่อผิดมันไม่พังเอง ก็เลยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มาเล่าให้กันฟังนะครับผม นะ โอเคนะครับเข้าใจนะครับตรงนี้นะ Input เข้ามา Input เข้ามาสองแต่ Output ออกไปหนึ่งนะครับผม การต่อสายก็คือไอ้ขั้วลบเนี่ยฮะระหว่างโซลาร์เซลล์กับ Output เนี่ย Input กับ Output เนี่ยใช้ร่วมกันเลยนะครับผม ไฟจาก ดี ซี ของโซลาร์เซลล์มา จะมาใช้ร่วมกับ Output นะครับผม ทีนี้ไฟขั้วบวกนะครับก็จะเข้าขาเดียว นะครับจาก Input อีกสองขาก็เอาไว้ให้การไฟฟ้านะครับไฟบ้านเข้ามาแต่ Output นี่ก็คือเขาจะออกมาบวกลบตรงนี้เลยครับ ไฟบ้านนะครับผมสำหรับวงจรนี้ก็คือ ใช้ไดโอดสี่ขานะครับผมไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้ามา Input เข้ามานะครับผม เข้ามามันก็จะ Output ออกมานะครับ Output ออกมา ประมาณสามร้อยยี่สิบครับผม ประมาณสามร้อยยี่สิบไม่เกินสามร้อยสี่สิบครับผม จากนั้นเราก็เอาออกไปไปเข้าอินเวอร์เตอร์ได้เลยครับผม ไปเข้า high volt อินเวอร์เตอร์ high volt นะครับผมหนึ่งเฟสนะครับผม bridge ไดโอดนะฮะ ก็ใช้ได้เหมือนกันอย่างนี้นะครับผม หรือจะใส่คาปาสองตัว ขนานกันก็ได้นะครับ หรือบางทีนะครับผม หรือบางทีจะใช้เครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับผม ปั่นไฟนะครับออกมาก็เหมือนกันนะครับใช้สี่ขา นะครับผมอันนี้จะใช้คาปาเยอะหน่อย ตัวไหนวงจรไหนจะใช้คาปาเยอะก็ได้ครับผมมันก็จะได้เก็บไฟชาร์จประจุไฟไว้เยอะแล้วก็ output ออกไป output ออกไปก็ไปเข้าอินเวอร์เตอร์เหมือนกันครับผม
นี่แหละครับจากที่เราดูวงจรที่ผ่านไปแล้วนะครับผม วงจรก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่เราดูจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม นะครับ นะตัวนี้ก็ input จากการไฟฟ้านะครับผมเนี่ย ของการไฟฟ้าปลั๊กการไฟฟ้านะครับ อันนี้ input จากโซลาร์เซลล์แต่พอดีวันนี้ผมผมก็ไม่ได้ต่อโซลาร์เซลล์แล้วล่ะ ผมอธิบายให้เข้าใจแค่นั้นผมจะ input เข้าไฟบ้านก่อน ทีนี้ output ออกมานะครับ output ออกมานี้ จะมาต่อเข้ากับ ตัว capa ขั้วบวกนะครับผม ขั้วบวก ตรงนี้มันจะง่ายนะครับ output นะครับออกขั้วบวกนะครับออกมา มาเข้าขนานกับ capa การขนานก็คือบวก พ่วงกับบวก ลบพ่วงกับลบนะครับตัวนี้ก็ ไดโอดนะครับลบออกมาไดโอดขั้วบวกมาต่อเข้ากับ capa ขั้วบวก capa ขั้วบวก จะมีอีกตัวหนึ่งก็พ่วงได้เลยนะครับผมเอา capa มาพ่วงได้เลยเนี่ยเอามาพ่วงต่อได้อีกนะ พ่วงต่อได้อีกเลยพ่วงพ่วงกี่ตัวก็ได้มันก็จะ ไฟมันไม่เกินครับถ้าเราต่อขนานไม่มีเกิน ไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบอยู่แล้ว นะครับ input คุณจะเข้ามา ของโซลาร์เซลล์เข้ามาเท่าไหร่ตัวนี้เข้ามาเท่าไหร่ออกมามันจะสามร้อยหกสิบ นะครับพออย่างมากมันก็อยู่ตรงนี้ไม่เกินสี่ร้อยครับผม อย่างมากก็ไม่เกินสี่ร้อยแต่ถ้าอนุกรมกันนะแน่นอนครับถ้าอนุกรม capa นะครับสี่ร้อยห้าสิบบวกสี่ร้อยห้าสิบนู่นก็ตกไปเก้าร้อย อย่าไปอนุกรมนะครับผมขนานอย่างนี้นะครับผมบวกบวกลบลบนะครับลบออกมาจากไดโอดนะครับมาลบจากนั้น output ออกตัวนี้ครับเส้น output ผมจะเอาไปต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์นะครับผม เดี๋ยวจะต่อเข้าอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวจะต่อวงจรอินเวอร์เตอร์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้แค่เตรียมไว้เฉยๆผมจะทำคลิปนี้ก่อนใครอยากดูกันต่ออินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ดูอีกคลิปครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับ บางเอ่อพอดีมี เอฟ ซี โทรมาถามว่า ทำไมต่อจาก grid gu เข้าโดยตรง นะครับต่อจาก grid gu เข้าโดยตรงตรงนี้นะครับผมไฟ high volt นะครับ สามร้อยหกสิบโวลต์เข้ามาแล้วก็อะแดปเตอร์ต่อไฟยี่สิบสี่โวลต์เข้ามา แล้ว ไฟ output ตรงนี้ ตรงนี้นะครับไฟ output กระแสสลับสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยทำไมมันเกิน เยอะมากเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าพังแน่นอน เดี๋ยวมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆจะบอกในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่สาระดีๆก็จะได้รู้จะได้เตือนเราเราจะได้เข้ามาดูนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ